Welcome back Car Auto Center ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ และไม่ค่อยมีใครพูดถึงนั่นคือคุณรู้หรือไม่ว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นดังอย่าง MiG ยี่สิบเอ็ด และ Dassault Mirage บางลำนั้นปัจจุบันสามารถซื้อได้โดยพลเรือน แล้วในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยมีการใช้ขีปนาวุธประเภทไหนกันบ้างในระบบอากาศยาน และราคาประมาณเท่าไหร่ วันนี้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดทั้งหมดแบบเต็มอิ่ม ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึงเครื่องบินทั้งสองรุ่นที่มีชื่อเสียงระดับตำนาน MiG ยี่สิบเอ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียตในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และมีการใช้งานในมากกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกมีชื่อเสียงในด้านความเร็ว ความเรียบง่ายในการบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายที่ต่ำขณะที่ Mirage โดยเฉพาะรุ่น Mirage ไอ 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 และ Mirage สองพัน ผลิตโดยบริษัท Dassault Aviation ของฝรั่งเศสก็เป็นเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของหลายประเทศในเอเชียและตะวันออกกลาง คำถามคือในปี สองพันยี่สิบหก พลเรือนสามารถซื้อเครื่องบินขับไล่เหล่านี้ได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้ แม้จะฟังดูเหลือเชื่อก็ตามปัจจุบันมีพลเรือนบางรายนักสะสมหรือแม้แต่พิพิธภัณฑ์ในบางประเทศสามารถครอบครองเครื่องบินเหล่านี้ได้จริง โดยจะต้องผ่านการถอดระบบอาวุธทั้งหมด Demilitarize เสียก่อนและได้รับการอนุมัติอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เช่นในสหรัฐอเมริกา เอฟ เอ เอ อนุญาตให้บางลำขึ้นทะเบียนเพื่อบินได้ สำหรับประเทศไทย MiG ยี่สิบเอ็ด ไม่เคยอยู่ในประจำการของกองทัพอากาศไทย แต่ Mirage เคยถูกใช้ในช่วงเวลาหนึ่ง โดยเฉพาะรุ่น Mirage ไอ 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 และ Mirage เอฟ หนึ่ง ที่ใช้ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ปัจจุบันกองทัพไทยได้เปลี่ยนไปใช้เครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Gripen C D และอยู่ระหว่างการทยอยปลดประจำการเครื่องรุ่นเก่า เครื่องบินบางลำเมื่อปลดประจำการแล้ว อาจถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ หรือมีการเปิดประมูลอย่างจำกัดให้กับสถาบันการศึกษา หรือเอกชนที่ผ่านการตรวจสอบ สำหรับระบบขีปนาวุธในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั้นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยอิงกับความทันสมัยของเครื่องบิน เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไอริส ที เมตอ และ วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ ซึ่งสามารถใช้งานได้ในสภาพการรบแบบ Beyond Visual Range บี วี อาร์ กล่าวคือมองไม่เห็นเป้าหมายด้วยตาเปล่าแต่สามารถล็อกและยิงได้ผ่านระบบเรดาร์เมตอมีระยะยิงกว่า สองร้อย กิโลเมตร และมีราคาต่อหน่วยมากกว่า สอง ล้านดอลลาร์ในขณะที่ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ราคาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ ไทยมีงบประมาณทางทหารในปี สองพันยี่สิบหก คิดเป็นประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่มั่นคงและเพียงพอสำหรับการพัฒนาศักยภาพทางอากาศ นั่นจึงทำให้มีโอกาสสูงที่เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าจะถูกปลดและส่งต่อไปยังหน่วยงานหรือบุคคลที่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นโอกาสให้พลเรือนบางกลุ่มที่สนใจสะสมเครื่องบินสามารถครอบครองได้ เครื่องบินอย่าง MiG ยี่สิบเอ็ด ในสภาพเก่าราคาอาจอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง สามแสน ดอลลาร์ และหากได้รับการบูรณะอาจสูงถึงหลักล้าน ในเชิงเทคนิค MiG ยี่สิบเอ็ด เป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ซูเปอร์โซนิก ใช้เครื่องยนต์เดี่ยวสามารถบินได้เร็วถึงแมค สองจุดศูนย์ อาวุธดั้งเดิมคือขีปนาวุธ เอ เอ สอง อะตอนซึ่งเป็นเวอร์ชันโซเวียตของ เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ แม้จะล้าสมัยไปบ้างแต่บางประเทศเช่นอินเดียก็ยังคงใช้งานรุ่นพัฒนาใหม่อย่าง MiG ยี่สิบเอ็ด ไบสันอยู่โดยเพิ่มเรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ ส่วน Mirage สองพัน นั้นเป็นเครื่องบินความเร็วสูงที่ใช้ปีกแบบเดลต้า มีรัศมีการบินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อาวุธที่สามารถติดตั้งได้รวมถึง เอส ซี เอ แอล พี เอ็ม ไอ ซี เอ และ Magic ไอ ไอ ประเทศไทยแม้จะไม่ได้ใช้งาน Mirage สองพัน โดยตรงในปี สองพันยี่สิบหก แต่ก็มีรายงานว่าหน่วยงานบางแห่งกำลังพิจารณาซื้อเพื่อการศึกษาและการจัดแสดง การที่พลเรือนไทยจะครอบครองเครื่องบินเหล่านี้ได้ จำเป็นต้องได้รับอนุมัติจากกระทรวงกลาโหม และต้องถอดอาวุธทั้งหมดออกก่อน เครื่องบินที่ได้รับอนุญาตจะใช้ได้เพื่อการสะสมหรือจัดแสดงเท่านั้น ไม่สามารถใช้บินหรือฝึกได้เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตพิเศษ และต้องผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานความมั่นคงและการบินพลเรือน ในปี สองพันยี่สิบหก มีนักสะสมชาวไทยจำนวนหนึ่งที่แสดงความสนใจในเครื่องบินรุ่นเก่า เช่นอดีตนักบินกองทัพที่ปัจจุบันทำธุรกิจสายการบินเอกชน พวกเขามีเครื่องบินฝึกแบบ แอล สามสิบเก้า หรือ ที สามสิบเจ็ด และมีแนวโน้มที่จะซื้อเครื่องบินรบมาเก็บในพิพิธภัณฑ์หรือเปิดให้เยี่ยมชม ราคาโดยประมาณ MiG ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านการ restore แล้วอาจสูงถึง ห้าแสน ดอลลาร์ ขณะที่ Mirage โดยเฉพาะ Mirage สองพัน อาจมีราคาสูงถึง สาม ล้านดอลลาร์ เนื่องจากเทคโนโลยีและชิ้นส่วนมีความซับซ้อนและหายาก หากนำเครื่องบินเหล่านี้มาเทียบกับความสามารถของระบบการรบปัจจุบันของไทย จะเห็นได้ว่าบทบาทของ MiG ยี่สิบเอ็ด และ Mirage ได้เปลี่ยนจากเครื่องรบมาเป็นสิ่งของสะสม เครื่องบินใหม่ๆอย่าง Gripen เอฟ สิบหก หรือแม้แต่ ยู ซี เอ วี แบบวิงลูงและ Hermes ได้เข้ามาแทนที่พร้อมกับขีปนาวุธแบบ บี วี อาร์ เช่น เมตอและ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์และ Command and Control ได้ทันที อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการบินเครื่องบินเหล่านี้ยังคงเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์และศิลปะทางวิศวกรรม MiG21 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็น ส่วน Mirage คือความภาคภูมิใจของยุโรปตะวันตกและเป็นตัวแทนของความก้าวหน้าด้านการบินในโลกตะวันตก ในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก นี้สถานที่จัดแสดงอากาศยานหลายแห่งกำลังพัฒนาพื้นที่ให้กับเครื่องบินเหล่านี้เพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีการบิน และยังเป็นการสืบทอดความรู้ความเข้าใจด้านการป้องกันประเทศ สุดท้ายนี้เครื่องบินขับไล่รุ่น MiG21 และ Mirage อาจไม่ได้บินเหนือน่านฟ้าไทยอีกต่อไป แต่อาจมีชีวิตใหม่ในฐานะของสะสมงานแสดงหรือการศึกษาและหากคุณคือหนึ่งในผู้ที่ฝันอยากเป็นเจ้าของเครื่องบินขับไล่ อย่าลืมว่าคุณไม่ได้ซื้อแค่เหล็กบินได้ แต่คือคุณซื้อชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์